สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามทุกท่าน หลังจากห่างหายกันไปหลายเดือนนะคะ ดิฉันก็ได้โอกาสกลับมาทำคลิป Tutorial สาธิตการใช้โปรแกรม Blender โปรแกรม 3 มิตินะคะ ซึ่ง ใช้งานได้หลากหลายนะคะ แล้วก็เป็น Open Source ด้วยนะคะ ที่ห่างหายกันไปก็เพราะว่าดิฉันได้ติดภารกิจการงานด้านอื่นๆนะคะ ก็ยุ่งพอสมควรเลยค่ะในช่วงที่ โควิด แล้วก็มาจนกระทั่งโควิดเริ่มเบาบางลงในประเทศของเรานะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่อง shading ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็แปลว่า แสงเงา เนื้อหามันจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเงาอย่างเดียวนะคะ มันเกี่ยวกับภาพที่เรามองเห็นทั้งหมดของวัตถุ อย่างในรูปนี้ดิฉัน สาธิตโดยใช้การสร้าง กำไลข้อมือนะคะ กำไลข้อมือของสุภาพสตรีนะคะ ซึ่งมีลักษณะของพื้นผิวแล้วก็แสงสีแสงเงาที่แตกต่างกัน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเกี่ยวกันยังไงกับ shading นะคะ ถ้าเรากลับมาดูหน้าจอนะคะ หมวดประมวลผลของ shading เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเขียนว่า shading shading นี่คือภาพที่เรามองเห็นวัตถุนะคะ เวลาเรามองเห็นวัตถุเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยหลายสิ่งนะคะ ที่มากระทบตาเรา เรามองเห็นสิ่งต่างๆในโลกนี้ก็เนื่องจากว่าแสงใช่ไหมคะ แสงส่องมากระทบวัตถุที่อยู่ในสภาพแวดล้อม แล้วแสงเหล่านั้นก็สะท้อนเข้ามาที่ตาของเรา เราเห็นอะไรบ้างนะคะ เราเห็นสีของวัตถุนะคะ เราเห็นแสงเงานะคะ เราเห็น พื้นผิวว่ามันหยาบมันละเอียดยังไงนะคะ เราเห็นแสงสะท้อนและก็เงาที่เกิดขึ้นตกกระทบกับวัตถุ เหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือ เป็นการ ให้ค่า shading ของวัตถุในโปรแกรม Blender คือตรงนี้นะคะ ทีนี้หน้าจอที่พวกเราคุ้นเคยกันเนี่ยจะอยู่ที่ Layout ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฉันลองกดให้ดูนะ Layout นะคะ Layout แล้วก็ตรงเนี้ยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะอยู่ที่ Viewport ตรงนี้นะคะ นี่คือหน้าจอปกติที่เราคุ้นเคยกันนะคะModeling เรารู้อยู่แล้วนะคะ UV Editor ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ได้เรียนรู้มาแล้วบ้างนะคะ Texture Paint นะก็คือการ กำหนดค่า texture ของวัตถุโดยใช้การ Copy หรือการ Paint ลงไปนะคะ และนี่คือ Shading หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันมี หน้าจอที่แสดงผล viewport อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมี Node Editor อยู่ด้านล่าง Node Editor เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ากดตรงข้างๆซ้ายเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะบอกว่ามันอยู่ในโหมดอะไรนะคะ ซึ่งNode Editor เนี่ยมันใช้คำว่า Shader Editor นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้ามาจาก สมมุติว่าเราอยู่ใน Layout นะคะ เราอยู่ Layout เราสามารถที่จะสร้าง Shader Editor Shading Editor ได้โดยการลากนะคลิกซ้ายแล้วก็ลากหน้าจอขึ้นมานะคะ แล้วเราเปลี่ยนนะคะคลิก drop down menu เปลี่ยน Editor Type ตรงเนี้ยเป็น Shader Editor เราก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Shader Editor ซึ่งจะเห็นตัวกล่อง Blocks เนี่ยเขาเรียกว่า Node นะคะ Node ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดค่า สี แสง เงา ตกกระทบ การสะท้อนของวัตถุ ซึ่งตัวหลักเนี่ยมันเรียกว่า Principal BSDF นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทุกท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่ แต่ไม่แปลกใหม่เลยนะคะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าท่านกดมาทางขวาแล้วกดที่ Material Property ที่เป็นรูปกลมๆ อันนี้ค่ะ ปุ๊บ เราจะพบนะคะ Principal BSDF เหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งเราเคยทำมาแล้วด้วย เราเคยกำหนด texture เรากำหนดสีจากตรงนี้อยู่แล้ว เพราะนั้นมันคืออันเดียวกันนะคะสำหรับ Principal BSDF แล้วทำไมถึงจะต้องมี Shading Editor ด้วย เพราะว่าวัตถุนั้นมันไม่ได้เรียบง่ายนะคะ เรียบง่ายทุกอันนะ ทุกอันจะมีความซับซ้อนของ character ของกายภาพของมันนะคะ เช่น มันไม่ได้เป็นสีแดงอย่างเดียว มันอาจจะเป็นสีแดงที่มีริ้วยาว หรืออาจจะเป็นสีแดงที่ผสมผสานกับสีเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ เพราะนั้นความซับซ้อนอันนี้มันไม่สามารถจะใช้ตัวคำสั่งเมนูตรงเนี้ยทางขวาเนี่ยทำทุกอย่างได้หมด มันจึงต้องมี Shading Editor คือกล่องตรงนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเข้ามาในปฏิบัติการเรื่องการกำหนดแสงสีเงาของวัตถุเนี่ย เราควรจะใช้ Viewport Shading ตัวที่ 2 จากท้ายนะคะ Viewport Shading อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเริ่มทำให้ดูนะคะ ว่าการกำหนด Material ของวัตถุนั้นมันทำยังไงบ้างโดยใช้แบบฝึกหัดของกำไลนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่โดยจะปิดอันนี้ไปก่อนนะคะ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม Blender นะคะ ก็เราจะเริ่มต้นจากการสร้างวัตถุเลยนะคะสำหรับ Exercise แบบฝึกหัดการเรียนรู้เรื่อง Shading เนี่ย ดิฉันจะแบ่งออกเป็น 2 ตอนนะคะ ไม่งั้นมันจะยาวเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องให้ต้องเรียนรู้มากเลยนะคะ เพราะนั้นเรา delete คิ้วไปก่อนนะคะ แล้วเราจะสร้างกำไลข้อมือขึ้นมานะคะ Shift A นะคะ เลือก Cylinder เราจะได้รูป Cylinder ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราต้องการทราบคุณสมบัติ Dimension ของวัตถุให้เรากดตัว N นะคะ เราจะเห็น Dimension อยู่ทางขวา ตอนนี้ตัว ท่อของเราเนี่ยมันค่า x y z เนี่ยมัน 2 เมตรนะคะเพราะดิฉันตั้งเป็นเมทริกไว้นะคะ แต่ว่าเราคงจะไม่ย่อให้มันจงเท่ากำไลจริงๆนะคะ เราเอาแค่สัดส่วนพอนะคะ เพราะนั้นเราลดความสูงนะคะ แล้วก็ลดตรงนี้ ดิฉันให้ค่าเป็น 0.2 แล้วกันนะคะ กดแท็บค่ะ เข้าสู่ Edit Mode นะคะ เลือกตรงนี้นะคะ เลือก เนี่ยเลือกคือลูกศรนี้นะคะ เลือก Face กดตรงนี้ค่ะ แล้วคลิกซ้ายที่ Face นะคะ กด Delete ค่ะ Delete อะไร Delete Face นะคะ Delete ทั้งบนล่างเลยค่ะ เลือกทำเหมือนเดิมนะคะ กด Delete Face นะคะ เราจะได้วัตถุนะคะ เหมือนกับว่าทรงกลมแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำให้มันมีความหนานะคะ ให้ไปที่ Modify Property กด Add Modify นะคะ แล้วเลือก Solidify อยู่ตรงนี้นะคะ Solidify Solidify นี่ใช้บ่อยมากเลยค่ะ เวลาพวกนักออกแบบทำ Interior Design หรือทำสถาปัตยกรรมที่ต้องการผนังเนี่ย มักจะใช้ Solidify นะคะ เปลี่ยนค่า thickness ตรงนี้นะคะ ให้มันหนาขึ้นค่ะ ดิฉันกำหนดเป็น 0.07 นะคะ ก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องว่ามันไม่สมจริงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จะเอาไปวัดค่าอะไรนะคะ ก็ให้ดู ตามสายตาที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้เป็นแค่ exercise เฉยๆ ทีนี้กำไลอันแรกของเราเนี่ยนะคะ มันก็ยังดูหยาบๆใช่ไหมคะ ตอนนี้ถ้าเราอยากจะให้มัน มีค่าละเอียดขึ้นนะคะ ให้เรา add modify อีกอันหนึ่งนะคะ แล้วเลือก Subdivision Surface นะคะ แล้วเลื่อนตรงนี้ค่ะ ตรง Subdivision ตอนนี้ Modify เรามี 2 อันนะคะ Modify อันแรกคือนะคะอันบนนี้ก็คือ ชื่อมันอยู่ตรงนี้นะคะ Solidify นะอันที่ 2 ก็คืออยู่ตรงนี้ Subdivision นะคะตอนนี้เราจะให้มันละเอียดขึ้นก็เลื่อนค่าของมันให้มากขึ้นนะค่าตรงนี้ค่ะ อย่างการ render ให้เป็น 3 นะคะ Viewport ให้เป็น 3 บ้างนะเห็นไหมคะ ความละเอียดจะมากขึ้น Quality นะคะ เราจะให้เป็น 3 เป็น 4 อะไรก็ตามใจเรานะคะ ตอนนี้ถ้าเราเห็นว่ามันอยากจะให้สูงกว่านี้นะคะ ให้ออกจาก Edit Mode เข้าสู่ Object Mode กด Tab นะคะแล้วเราจะเห็นเมนูด้านขวาซึ่งมันมาจากการที่เรากดตัว N นะคะเนี่ยค่ะ กดตัว N มันจะหายไปหรือเกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่เราจะเลือก เราสามารถแก้ตรง Dimension ตรงนี้นะคะ เราอยากจะให้มัน 0.2 แล้วก็พิมพ์ไปนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะหนาขึ้นหรือว่า 0.25 นะคะนี่เป็นกำไลกันอันแรกของเรา ตอนนี้เราจะเข้าสู่ Shading Mode นะคะ เราจะให้สีแล้วก็กำหนดค่าของมันนะคะกำหนดพื้นผิวของมัน แล้วก็คลิกที่เมนู Shading นะคะ วิธีแรกคือคลิกที่เมนู Shading นี่นะเราจะพบหน้าจอใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ซึ่งสามารถขยับได้ด้วยนะคะ สมมติว่าเราไม่เอาด้านซ้ายนี้เราก็ขยับไปอย่างนี้ค่ะนะคะ หรือว่าเราจะเข้าจะปิดด้านล่างนี่เราก็ลงมาอย่างนี้นะคะ หรือเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะส่วนมากมันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนรู้กันให้กำหนดค่าวัตถุนะคะ ให้เรามาดูสภาพแวดล้อมของหน้าจอนี้ก่อนนะคะ หน้าจอนี้เราจะเห็นมีลักษณะวงกลม2อันเกิดขึ้นนะคะวงกลมอันนี้ก็คือเหมือนกับค่าสภาพแวดล้อม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน Viewport Shading นะคะ ถ้าเรากด drop down เมนูเนี่ย เราจะเห็นการกำหนด Lighting แล้วก็มีลูกกลมๆนี้นะคะ การกำหนด Lighting นะคะ ถ้าเราเลือกคลิกถูกที่ Scene Light กับ Scene World นะคะก็แปลว่าเราจะเป็นคนกำหนด Lighting และสภาพแวดล้อมด้วยตัวเอง ซึ่งมันจะมีผลในการ render คือเวลา render เนี่ย เราต้องกำหนดเองอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราเอาออก เอาคลิกออกเนี่ย แปลว่าเราจะให้โปรแกรมมาช่วยกำหนดให้เฉพาะในตอนที่เราทำงาน เวลาเรา render มันจะไม่กำหนดให้นะคะ เราต้องเป็นคนกำหนดเอง ทีนี้มันโปรแกรมมันกำหนดอะไรให้บ้าง มันกำหนดตัวกลมๆนี้นะคะ ลองกดดูนะคะ กลมๆนี้คืออะไร คือแสงของสภาพแวดล้อมที่เขาตั้งให้นะในลักษณะต่างๆ เช่นแสงปกติ แสงปกติ outdoor หรือว่าแสงแบบ ออกเหลืองนิดๆนะคะแบบว่า interior หรือว่าแสงแบบมืดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แสงแบบเนี้ยค่ะ สามารถเปลี่ยนมุมก็ได้นะคะ เปลี่ยนมุมทิศทางเนี่ยค่ะกำหนดได้หมดเลยนะคะ ตามที่มันให้มานะคะ ทำไมต้องกำหนดตัวนี้มาให้เพราะว่าเพื่อง่ายต่อผู้ปฏิบัติหน้างาน ผู้ที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยจะได้ไม่ต้องมันมัวตั้งค่าแสงนะคะ คืออันนี้เป็นแสงที่เป็นสภาพแวดล้อมที่สะท้อนเข้าสู่วัตถุนะคะส่วนอันนี้เป็นแสงของ ซอสนะคะของ แหล่งกำเนิดแสง ในฉากเนี่ยก็คือแสงอันเนี้ยนะคะ เพราะนั้นอันนี้เป็นการตั้งค่านะคะการตั้งค่าของแสงที่อยู่ในสภาพแวดล้อมกับแสงจากต้นกำเนิด ซึ่งในที่สุดถ้าเรา render เราต้องตั้งเองอีกรอบนึงนะคะมันจะไม่ render มาแบบรูปเมื่อกี้นี้นะคะอันนี้เพื่อง่ายต่อการทำงานเฉยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูอันแรกเราคลิกที่วัตถุคลิกซ้ายนะคะ เราจะเห็นข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างเนี้ยถ้าเราจะใส่วัตถุเหมือนที่เราเคยทำอ่ะเราก็กด material อย่างนี้ถูกไหมคะแล้วกด new ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะมันคืออันเดียวกันค่ะเราก็กด new ตรงนี้เลยค่ะปุ๊บนะคะมัน ก็จะเกิด principal BSDF นะคะขึ้นมานะคะคือค่ากำหนดการกำหนดคุณสมบัติพื้นผิวของวัตถุที่ รวมทั้งค่าการสะท้อนของแสงหรือว่าสีอะไรเหล่านี้ด้วยนะคะ แล้วเราจะเห็น material output ตรงนี้นะคะ ทีนี้ในวัตถุอันแรกนะคะดิฉันจะทำให้มันเป็น เหมือนสแตนเลสด้านๆนะคะเป็นกำไลสแตนเลสด้านๆนะคะสีก็ อาจจะออกเทานิดๆสีขาวออกเทานิดๆนะคะทีนี้การกำหนด ค่าที่มันเป็นโลหะนะคะก็คือมันจะเกิดจากการสะท้อนของแสงให้เลื่อนตัว metallic ตัวนี้ค่ะขึ้น เลื่อนตัวจะให้มันด้านหรือมันเงายังไงนะคะส่วน specular นี่คือการสะท้อนแสงของวัตถุที่ไม่ใช่ โลหะนะคะ roughness คือความด้านความเงาของวัตถุนะคะ เราอาจจะต้องเอา roughness ลงมานิดนึงนะคะเพื่อให้มันมีความเงาให้มันเหมือนกับ โลหะนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะอันนี้คือ ถ้าดูทางขวานี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรากำหนดด้วยนะคะ อันนี้กำไลอันแรกของเราง่ายๆหมูหมูมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูอันต่อไปนะคะเราเลือกที่วัตถุคลิกซ้ายนะคะ Shift D แล้วกด G แปลว่าขยับนะคะ G move แล้วก็กด X move ไปทางแกน X นะ ขยับมา นะคะ เราจะเห็นวัตถุข้างล่างเราจะเห็นว่ามันเหมือนกันเลย นะเหมือนเดิมเลย ในขณะที่วัตถุที่ถูกเลือกนั้นเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วนะคะ แล้วเราเห็นเลข 2 อยู่ตรงนี้ material 001 เลข 2ถ้าเราคลิกตรงช่อง material drop down นี้นะคะ เรายังเห็นว่ามี material อยู่อันเดียวคือ 001 นะคะ อันเดิมที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยน material อันเนี้ย สมมุติว่าดิฉันเปลี่ยนสีมันก็ได้ค่ะ จากสีขาวเนี่ยดิฉันเปลี่ยนเป็น น้ำเงินชมพูม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเปลี่ยนทั้ง2อันเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ทำให้มันเป็นคนละอันเนี่ยให้คลิกตรงเลข 2 ตรงนี้ค่ะ มันจะตัด material ออกจากกันปุ๊บ นะคะเลข 2 จะหายไปและ material จะปรากฏเป็นเลข 002 ขึ้นมานะคะถ้าคลิก drop down ตรงนี้เราจะเห็น material อันที่ 2 โผล่มาคืออันของอันใหม่นี้นะคะ แต่มันยังเหมือนเดิมเพราะเรายังไม่ได้แก้มันนะคะทีนี้ดิฉันจะแก้มันละ ดิฉันบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ metallic และอันนี้เป็น wristband wristband ที่เป็นยางที่เขานิยมใส่กันนะคะ เราเอาค่า metallic ลงให้หมดนะคะ แล้วเราใส่สีหลักเนี่ย สีหลักคือ base color ตรงนี้นะคะ สีหลักเราเอาออกเหลืองเหลืองอะไรเนี่ย เหลืองดำอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ เราจะใช้สีอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ specular roughness เราเอาด้านๆเลย เพราะมันเป็นพลาสติกนะคะ มีการสะท้อนแสงได้ดี เพราะมันสีเหลืองนะคะ แค่นี้เราก็ได้ 2 อันแล้วนะคะ นี่คือ basic ง่ายๆเลยนะคะ basic ง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะ มาลองทำ ที่มัน advance มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาต่อกันอีกอันที่มันดูซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ค่ะ ติดตามกันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ